ครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงสื่อมวลชนแล้วก็ ภาคีเครือข่ายของการเรียนรู้ทุกท่านครับวันนี้ก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมนะครับในพิธีเปิด Learning Fest Bangkok 2023 ซึ่งจัดขึ้นในวันนี้เป็นครั้งแรก ทุกท่านเดินเข้ามานะครับท่านก็คงจะเห็นเครื่องหมายคำถามอยู่ รอบๆนะครับหลายๆอันนะฮะก็อาจจะเอ๊ะเรามาทำอะไรกันนะครับ ก็ขอผมเป็นคน เริ่มให้คำถามสักหนึ่งคำถามก่อนนะครับว่า ใน สำหรับทุกท่านนะครับความรู้ล่าสุดที่ท่านได้มา ตั้งแต่เมื่อไหร่ ครับ นี้ก็ ลองนึกแล้วก็ เก็บไว้ในใจก่อนก็ได้นะครับ ในบางท่านอาจจะบอกว่าเรียนรู้ได้รู้อะไรใหม่ๆมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับบางท่านก็ว่าได้มาเมื่อวาน นะครับหรือเมื่อเช้า หรือบางท่านอาจจะบอกว่าเมื่อสักครู่เมื่อกี้นี้เอง นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็บอกเรา นะฮะอย่างน้อย สองอย่าง นะอันหนึ่งก็คือการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับตลอดเวลา แล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่จะต้องมีไปตลอดชีวิต นะครับในการเรียนรู้บางอย่างเราก็เรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้ได้ตลอดไป แต่ก็มีหลายอย่างนะครับที่ต้องเรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลงต่างๆซึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงมีข้อมูลมีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ ถ้าเราไม่เรียนรู้ก็ อาจจะ ในการใช้ชีวิตในการทำงานครับก็คงไม่ก้าวหน้าหรือมีปัญหาอุปสรรคในการดำรงชีวิตอยู่ ครับ อีกอันหนึ่งก็คือการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ เสมอ ทุกแห่ง นะครับทุกที่ นะฮะซึ่งอันนี้ก็แสดงว่าการเรียนรู้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของ ปัจเจกบุคคลเฉพาะเกิดขึ้นในตัวเรานะครับแต่ว่าสิ่งแวดล้อม คน รอบข้างนะฮะ สิ่งมีชีวิตสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่กระตุ้น นะครับแล้วก็เป็นองค์ประกอบให้เราได้ยินได้เห็นได้คิด นะครับแล้วก็กลั่นกรองเป็นความรู้ใหม่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมของการเรียนรู้ที่จะกระตุ้นแล้วก็ให้โอกาสในการเรียนรู้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในวันนี้ พวกเราที่มาอยู่ที่นี่ก็เป็นสิ่งแวดล้อมเป็น community หรือว่าชุมชน นะครับที่มีความต้องการให้การเรียนรู้เกิดขึ้นได้กับคนในวงกว้างแล้วก็เกิดขึ้นนะครับได้ตลอดเวลา นะฮะก็เป็น ชุมชนที่คาดหวังว่าจะผลักดันเรื่องการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นแล้วก็มีเมืองนะครับที่พัฒนาไปสู่เมืองของการเรียนรู้ ก็เรียนท่านผู้มีเกียรติว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าในส่วนของกรุงเทพเองก็กำลังเตรียมตัวนะครับที่จะเป็น เมืองของการเรียนรู้นะครับอยู่ในเครือข่ายเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโก ครับ UNESCO Global Network of Learning City ซึ่งอันนี้ก็คือ มีเป้าหมายที่จะให้เมืองนะเป็น พื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนทุกคนได้มีการเรียนรู้ ในทุกอาชีพนะครับทุก ฐานะทุก วุฒิการศึกษา นะครับ แล้วเราก็ได้มาร่วมกันใน งานนี้แล้วก็ในที่นี้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันขับเคลื่อน สภาพแวดล้อมของการเรียนรู้ ใน แนวคิดของงานในวันนี้ก็คือ WonderLearn นะก็คือสงสัยให้สุดเป็นมนุษย์ที่ไม่หยุดเอ๊ะ นะครับก็คือช่วยกันพัฒนาให้คนมีการใฝ่รู้ แล้วก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้นะครับได้สนุกกับความสงสัย แล้วก็ได้ รับความรู้ที่จะมี ประโยชน์นะครับในการที่จะพัฒนา ตัวพัฒนาสังคม นะครับแล้วก็มีสภาพแวดล้อมของเมืองการเรียนรู้เกิดขึ้น ใน กรุงเทพนะครับถ้าท่านมองทะลุ สิ่งที่เป็นวัตถุ นะครับก็จะเห็นในเมืองที่มีวัฒนธรรม มีไอเดีย มีความฝันนะครับที่หลากหลาย ซึ่งก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญ นะฮะแล้วก็เป็นพื้นฐานที่แข็งแรงนะครั อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราร่วมกันที่จะสร้างโอกาสของการเรียนรู้การสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นกับคนที่อยู่ ร่วมกันกับเราในเมืองนี้ เราก็จะมี พลเมืองของคนกรุงเทพที่มีความสามารถนะครับในการที่จะสร้างสรรค์พัฒนาตัวเองพัฒนาเมืองรวมถึงพัฒนาเป็นพลเมืองโลกนะครับที่มีบทบาทแล้วก็ตอบโจทย์นะครับในเรื่องสำคัญของอนาคตของ พวกเรานะครับในโลกได้ด้วยนะครับ ใน 4 วันนี้นะครับอย่างที่ ได้มีการเกริ่นไปบ้างแล้วและเดี๋ยวจะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายครับมี คนที่มากระตุกต่อมคิดสร้างความสงสัยนะครับ แล้วก็วิธีการเรียนรู้ให้กับ ผู้เข้าร่วมหลากหลายนะครับแต่ก็คิดว่านี้เป็นจุดเริ่มต้นที่คงไม่ได้ จบใน 4 วันนี้เท่านั้นนะครับในชุมชนภาคีที่เข้ามาร่วม ครับต่อไปก็จะช่วยกันดูเราก็จะตามไปช่วยกันร่วมทำนะครับว่าใน บ้านในชุมชน ในโรงเรียนในที่ทำงานรอบๆนะครับจะเกิด บรรยากาศเกิด โครงสร้างของการสนับสนุนการเรียนรู้เกิดขึ้นต่อไปได้ยังไงนะครับจนไปถึงความฝันของเราที่จะเป็นเมืองที่มีฐานแข็งแกร่งของคนที่เรียนรู้แล้วก็มีโครงสร้างที่สนับสนุนต่อการเรียนรู้ ครับก็ในโอกาสนี้นะครับที่เป็นพิธีเปิดงานเทศกาลการเรียนรู้กรุงเทพแล้วก็มีการมอบรางวัล เอ Award by TK Park ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะครับเป็นตัวอย่างของคนที่ สร้างความสงสัยให้ความรู้ที่มีประโยชน์นะครับกับสังคม แล้วก็ขอขอบคุณทุกเครือข่ายนะครับที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็จะเป็นภาคีในการสร้างสังคมของเราไปสู่สังคมที่มีแสงสว่างแห่งการเรียนรู้และก้าวหน้าเกิดขึ้นไปในอนาคตต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับดร.ปรเมธีด้วยนะครับ